ก็รอบนี้เราเล่นเป็นตัวแชงค์เขียวกันบ้างนะ ต้องบอกก่อนนะว่าเป็น ID รองนะครับ ดังนั้น sup อาจจะแบบไม่ได้มากมายถึงขนาดนั้นนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวใช้ skill 2เพื่อไปเลยนะครับ วืบเตรียมตัวจ้า ปรับไปก่อน1ดอกครับ โดน skill 1วืบไป1ดอกครับ อันนี้คือเราได้ stack มา1รอบแล้วนะ แต่ โอเคโซโลตีเราไม่โดน เดี๋ยวหนีก่อนนะ เดี๋ยวหนีก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวสถานะหาย <laughs> คือมันบวกได้ประมาณนี้ครับก็คือไปบู๊เลยเนาะ อันนี้คือสไตล์ผมนะ เดี๋ยวรอ skill นะ ตอนนี้แค่รอ skill นะครับ ส่วน stack เมื่อกี้เราเก็บได้แค่รอบเดียวนะ จริงๆอยากเก็บได้อีกสัก2อ่ะ เพราะว่าตีโซโลทีเดียวนอนเลย โอเค เขา skill แล้ว1ปาดเลยนะวึบ โอเค ได้ เราได้2รอบแล้วนะ คือเวลาเล่นคำแนะนำคือนับไอ้นี่ด้วยก็ดีนะ นับ stack นะครับ ก็ดีนะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตอนนี้ damage มันบวกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มันจะคำนวณได้ไง เดี๋ยวรอเพื่อนดึงไปนะ เราอยู่เฉยๆก่อน เดี๋ยวเกมนี้ผมจะเล่นหน้าที่คือเล่นเป็นสายหมัดแนวสายโล่นะ เพราะว่า ไปบู๊ไม่เหมาะครับ เพราะว่ามีทั้งบิ๊กมัมนะ แล้วก็มีทั้งลูฟี่อาจพลาดได้นะ ก็คือเล่นเป็นแนวสายโล่ไปเลยเนาะ วึบวึบวึบ วึบเรียบร้อย จบไป อย่างที่บอกนะ ผมเล่นแนวสายโล่นะครับ ก็เดี๋ยวกันธงด้านบนเป็นหลักนะ ยังไม่มีใครขึ้นมานะกำลังดู map อยู่ ไม่มีนะ ไม่มีนะ เนี่ยจริงๆเวลาเล่นเล่นกดดันแบบนี้เอาก็ได้นะครับ ยังไม่มายังไม่มา เดี๋ยวขอดูนิดนึง โอเค ไม่มีใครขึ้นนะ คือเขาบวกกันอยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้ขึ้นมาก่อน ป่าเลยดีกว่ามั้งบึ๊บ เห็นป่ะ 24,000 นะครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าเก็บ stack กับบิ๊กมัมก็ฆ่าได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเก็บ stack มาเยอะแล้วไง งั้นหมายความว่าตอนเล่นเป็นไปได้ไม่ต้องบวกมากขนาดนั้นก็ได้ครับ รอ skill มาแล้วค่อยเล่นครับ เพราะ skill ทีเดียวมันก็ตายแล้ว คือมีคนบอกมาเล่นเนี่ย คือต้องเล่นแบบสไตล์เนี้ย รอ skill แล้วบวกเอาก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบร้อน โซโลมาไหม บิ๊กมัมตายโซโลน่าจะมานะ คิด โอเค เดี๋ยวผมรอ boost นะครับ ถ้ามี boost มาเดี๋ยวใช้ skill 2ไปฆ่าได้เลยนะครับ โอเค เต็มตัว ต้องมีคนตายอ่ะ วึบ เห็นไหมต้องมีคนตายผมบอกแล้ว ทันปะวะ skill บุ๊บไปอีกหนึ่ง เดี๋ยว skill 2ต่อนะครับ ทันปะวะ ทันปะวะ วึบ โอ้ มีตายเกิดนี่ว่า โอ้โอ้โอ้โดนละ โดนละ โดนละ โอเค ก็เกมจบเป็นประมาณนี้นะ ก็เล่นได้แหละ มันก็ <laughs> ก็มันเล่นได้แชงค์มันเล่นได้จบตามนี้ 5-0 สวยๆไป ก็รอบนี้เราเล่นเป็นตัวแชงค์แขนด้วนสีเขียวนั่นเอง ทีนี้มันเป็นยังไงต้องคุยกันว่า patch นี้เล่นได้นะครับแล้วอย่างมีบางคน มองว่าแชงค์เล่นบิ๊กมัมยากต้องคุยก่อน แชงค์ฆ่าบิ๊กมัมได้ครับแต่ทีนี้มันอยู่ที่จังหวะยังไง1คุณต้องทำการเก็บ stack ในการโจมตีก่อนเอาแบบต่ำๆนะควรทำการซัดปิวศัตรูขั้นต่ำ3ตัวนั่นเองนะครับพอ3ตัวแล้วเนี่ยคุณไปปาดบิ๊กมัมทีเดียวเนี่ยเลือดมันจะลดเหลือแบบทีเดียว 15,000 20,000 เลยอ่ะบางครั้งอาจตายได้เลยนะครับ ทีนี้เบื่อบางคนงงทำไมผมบอกว่าควรจะ3ตัวเพราะถ้า1ตัวจะได้อยู่20 3ตัวได้60แต่เป็นไปได้5ตัวมันดีที่สุดนะครับเพราะถ้าครบ5เมื่อไหร่หลังจากเรา skill 1ใส่ แจ้งกันตรงๆนะทีเดียวนอนนะครับนอนเลยนะทีเดียวแม้ว่าบิ๊กมัมจะตีเราฮาคิหายก็จริงแต่สถานะตรงนี้ไม่ได้หายตามนะย้ำก่อนมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าแชงฆ่าบิ๊กมัมได้นะครับและส่วนแชงเจอกับโซโลล่ะ step เดียวกันเลยครับสมมุติว่าถ้าตอนเริ่มเกมเราต้องวิ่งเลนเดียวกับโซโลคำแนะนำคือหนีไปก่อน ครับทำการไปเก็บ stack กับตัวอื่นที่เราสู้ได้พอหลังครบ5ตัวมันจะได้ 100% ถูกไหมถ้าเจอโซโลเมื่อไหร่นะครับอันนี้คือคำแนะนำนะ skill 1ปาดไปก่อนเลยครับ skill 1คือ warp ไปใส่แน่นอนครับโซโลจะตายเกิด1รอบ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้ใช้ skill 2กิฟฟอนแทงทะลวงครับโซโลถึงตาย ดังนั้นก็เลยต้องการจะบอกว่าไม่ใช่เล่นไม่ได้ครับแต่ทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปเล่นน่ะมันเป็นตัวที่คุณต้องเก็บ stack ก่อน นั่นแหละคือคำตอบของมันนะครับสำหรับตัวแชงก็คือเล่นได้นั่นแหละแต่ก็ไม่ ลำบากขึ้นไหมลำบากขึ้นครับแต่ไม่ได้ลำบากเท่าโรเจอร์และไม่ได้ลำบากเท่ากับอาคาอินุผมเลยมองว่ายังไงก็เล่นได้ครับณ patch ปัจจุบันก็เล่นได้ครับ อันนี้ตอบตามตรงก่อนนะเล่นได้มันไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะครับต่อมาจุดเด่นของตัวแชงเนี่ยผมมองว่าจุดเด่นของมันก็คือ skill ที่1นะครับถ้าเป็นมุมมองแต่ก่อนผมมองว่า2เพราะว่าหลังจากใช้ skill 2เนี่ยมันจะมีฮาคิใช่ไหมแต่เนื่องจากว่า patch ปัจจุบันเนี่ยตัวลบสถานะเยอะมากผมเลยมองว่าไม่สำคัญแล้วสำคัญจริงๆคือ skill 1และโจมตีไม่สนลดความเสียหายด้วยคือแบบนี้เต็มๆแน่ๆครับผมก็เลยต้องการจะบอกว่าถ้าคุณเก็บ stack ครบ100เนี่ยขั้นต่ำโดน1ดอกเนี่ยมันตกประมาณ 20,000 ได้เลย ส่วนบิ๊กมัมเนี่ยส่วนใหญ่เลือดก็น่าจะแบบ 25,000 ไหม ไคโดอ่ะ 30,000 อย่างเงี้ยแต่สายหมัดส่วนใหญ่เลือดอยู่ 27,000 เอาแบบเลือดเต็ม max อะนะ24,000 27,000 ซึ่ง ส่วนใหญ่คนก็จะใส่เป็นอะไรบ้างอ่ะก็เป็นเลือดกับโจมตีใช่ไหมเกาะแค่1ดังนั้นพอถึงแม้ว่ามีเกาะก็ตามมันก็โจมตีไม่สนลดความเสียหายอยู่ดี โดน1ดอกคือนอนแน่นอน นะก็นี่แหละ skill มันดีทั้ง2อันแต่ผมย้ำแล้วนะว่า1ดีกว่าเพราะ1ดีกว่ามันก็ต้องไปควบคู่กับเหรียญด้วยนั่นเองอ่ะต่อมาเดี๋ยวคุยเรื่องเหรียญนะสำหรับเซตเหรียญของแชงค์ที่ผมมองว่าดีที่สุดนะครับสำหรับตัวผมเองก็คือเซตนี้นะโดนตีย่น skill 1ตีย่น skill 1ทุกครั้งที่โดนตีจะย่น 4% และเด้งเลือดด้วยถูกไหมแชงค์มันมีโดนตีและเด้งเลือดนะครับแล้วก็ใช้ซัดปิวเนี่ยใช้ skill 1ได้ไวมากขึ้นเอาง่ายๆเลยถ้าคุณใช้ skill ไปหาฝ่ายตรงข้ามโดนที2ตัวเนี่ย cooldown มันมาน่าจะสักแบบ 20-30% ไปแล้วนะครับแล้วแบบตีอีกแค่ชุด2ชุดมันก็ skill 1มาใหม่แล้วนั่นเองนะเพราะว่าตีปกติครั้งที่3ของแชงค์เนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายซัดปิวด้วย นี่แหละผมเลยมองว่าโคตรดีนะครับแชงค์ถ้าใครมีเซตนี้คือ เล่นได้ทุก patch อะผมมองแบบนี้เลยคือ patch นี้เรียกว่าเป็น patch ที่แชงค์เล่นลำบากที่สุดแล้ว patch เล่นลำบากที่สุดยังเล่นได้หมายความว่ามันเล่นได้ยาวครับถ้าตัวละครมาควรสุ่มอย่างยิ่งครับอันนี้ต้องแจ้งกันตามตรงนะโอเคต่อมาเซตเหรียญต่อมานะครับก็ให้เป็น อันนี้เลยครับผม3ฟี่วาโนะ นั่นเองมันดียังไงต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ดีสุดครับมันกลางๆนะครับแล้วมันเหรียญนี้มัน ใช้โยกสำหรับตัวหมัดได้แทบทุกตัว เรียกว่าทุกตัวดีกว่าเพราะว่าแท็กตรงนี้มันเต็มครับแล้วก็ได้เนี่ย skill 1 2 20% แล้วก็ อยู่ในธงลด damage นะครับ ตีโล่เพิ่ม damage 5% แล้วก็ถ้าเสียเปรียบ อันนี้คือ3ฟี่วาโนะนะต่อมาเหรียญผมไม่มีแล้วนะแต่จะอธิบายก็คือว่า3โบอา นั่นเองนะครับที่คนถามกันเยอะๆ3โบอาดีไม่ดีก็ใช้ได้นะครับแต่มันไม่ดีสุดเท่าเซตที่ผมบอกไปสำหรับเซตนี้คือมันสู้ไม่ได้นะครับแล้วก็เซตต่อมาหลังจาก3โบอาก็เป็น3ฟี่เดส3ฟี่เดสเนี่ยสำหรับใส่ตัวแชงได้ไหมใส่ได้ครับเพราะว่าแชงเป็นตัวที่ใช้ skill 1 warp ไปอยู่ในธงของศัตรูและอยู่ธงศัตรูตีคือแบบคือมันตีที่ธงศัตรูเลยอ่ะ 10% ดังนั้นผมเลยมองว่าเป็นอีกเซตหนึ่งถ้าคุณไม่ใส่เซตเนี้ยจะใส่3ฟี่เดสก็ได้ เช่นกันนะครับคือผมให้เป็น2เซตอะที่ผมว่าดีนะ3ฟี่เดสคือเหมาะที่สุดก็คือตัวแชงนี่แหละ อย่างโรเจอร์ปกติเราจะ skill 1คามุสดิตอนอยู่ระหว่างทางไปธงบ้านเขาใช่ไหมหรือไม่ก็อยู่ธงเรานี่แหละ เราถึงค่อยใช้ไงแต่แชงเนี่ยมัน warp ไปธงเขาเลยอ่ะและอยู่ธงเขาเลยอ่ะ มันต่างกันนะครับคืออันนี้แน่นอนว่าเล่นในธงละผมย้ำอีกทีนะไม่ใช่เซตนี้ก็เซต3ฟรีเดท นะเซตที่อยู่ธงศัตรูและตีแรงขึ้น 10% น่ะ นั่นแหละเอาเซตนั้นได้เลยนะครับก็ทั้งหมดมีเพียงเท่านี้นะสำหรับแชงถามว่าถ้ามาควรสุ่มไหมก็ดองเพชรไว้ 3,000 รอได้เลยอ่ะอันนี้แจ้งกันตรงๆนะ ดองรอเลยครับถ้ามาเปิดแน่ๆเพราะว่ามันเล่นได้อีกนานครับโคตรนานเลยแหละแล้วก็ถ้าใครมีเล่นคู่ไคโดด้วยเมตาครับยาวๆฮะ